สวัสดีครับทุกคน เคยเจอปัญหาแบบนี้กันหรือเปล่าครับ เวลาอัพรูปหรือวิดีโอลง Facebook ภาพไม่ชัด ภาพแตก วิดีโอภาพเบลอ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าให้เวลาเราอัพรูปหรือวิดีโอลง Facebook ให้ได้ความคมชัดเท่าต้นฉบับ ไปดูกันเลยครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Facebook เลือกขีด 3 ขีดด้านบน แล้วเลื่อนลงมา เลือกหัวข้อการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เลือกหัวข้อการตั้งค่า ให้ทุกคนเลื่อนลงมา หาหัวข้อสื่อและผู้ติดต่อ กดเข้าไป เพื่อนๆจะเห็นหัวข้อการอัปโหลดรูปความละเอียดสูง และการอัปโหลดวิดีโอด้วยความละเอียดสูง ให้ทุกคนกดเปิด เพียงแค่นี้ เวลาที่เราอัพรูปหรือวิดีโอ ก็จะสามารถอัพด้วยความคมชัดเท่าต้นฉบับ ภาพไม่แตก ภาพไม่เบลอสำหรับใครที่ชอบ รบกวนกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือใครมีข้อสงสัย สามารถสอบถามด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ